การสวดมนต์ให้ได้ผลแบบพลิกชีวิต ในหนังสือสวดพลิกชีวิต หน้า 6 และหน้า 7 หลายคนสงสัยว่าไหว้พระสวดมนต์ปฏิบัติมาตั้งนาน ทำไมชีวิตไม่ดีขึ้นสักที อาจเป็นเพราะยังปฏิบัติไม่ถูกวิธี แต่ถ้าหากทำได้ตามทุกข้อทั้งหมดนี้ สามารถเห็นผลได้ใน 30 วัน ชีวิตคุณจะดีขึ้นแบบทันตาเห็นแน่นอน 1. การเคารพพระพุทธ พระธรรม พระสงฆ์ และคุณบิดามารดา ด้วยศรัทธาแท้จากใจ 2. เวลาสวดมนต์คือเวลาที่เข้าเฝ้าพระพุทธเจ้า เราควรอาบน้ำชำระร่างกายให้สะอาดในวงเล็บ ถ้ามีชุดขาวให้สวมชุดขาวเพื่อความเรียบร้อย 3. ทำบุญต้องไม่นึกหวังผล จิตต้องเป็นสมาธิในทุกขณะ หลายคนคิดว่าเพียงแค่สวดให้จบบทแค่นั้นจะทำให้ชีวิตดีขึ้น ซึ่งความจริงแล้วไม่ใช่แค่นั้น ถึงแม้ว่าจะสวด108จบ ก็ยังไม่ได้กุศล เท่ากับสวดเพียงจบเดียวขณะจิตเป็นสมาธิ นี่จึงเป็นเหตุผลหนึ่งที่การสวดมนต์ยังไม่ทำให้เกิดผล หลายคนกำลังผลบุญยังไม่มากพอที่จะแผ่ไปให้ไพศาล ดังนั้นควรจะทำให้จิตเป็นสมาธิขณะสวด ให้จดจ่ออยู่กับอักขระตัวอักษรของบทสวดไม่วอกแวก 4. สมาทานศีลห้าก่อนสวดมนต์ทุกครั้ง เพราะเหตุว่าผู้มีศีลย่อมมีความน่าเชื่อถือต่อจิตวิญญาณทั้งหลาย ยิ่งศีลครบ ยิ่งได้พลังบุญมากขึ้น ในวงเล็บ หลายคนคิดว่าถือศีลได้ไม่ครบเลยไม่สมาทานศีล เป็นการคิดที่ผิด อย่างน้อยให้เรามีศีลครบในช่วงขณะหนึ่งยังดีกว่าไม่มีเลย 5. เชิญเทวดาร่วมอนุโมทนาบุญในการสวดมนต์และให้พรเราทุกครั้ง เมื่อเทวดาสิ่งศักดิ์สิทธิ์มาร่วมอนุโมทนาบุญ เราก็ได้เพิ่มกำลังบุญให้แก่ตัวเองแล้ว เรายังเพิ่มกำลังบุญให้กับเทวดาทั้งหลายอีกด้วย เมื่อท่านทั้งหลายได้รับบุญกุศล เราก็ได้รับบุญเพิ่มมากขึ้น เมื่อเทวดามีบุญสัมพันธ์กับเรา หรือมีกำลังบุญมาก ท่านก็จะประทานพรแก่เราให้สมหวัง เกิดผลได้ดังปรารถนา 6. แผ่เมตตาอุทิศบุญกรวดน้ำหลังจากออกสมาธิทุกครั้ง อย่าลืมอุทิศบุญแก่เทพเทวดาประจำตัว ขออโหสิกรรมเจ้ากรรมนายเวร และอภัยทานให้อโหสิกรรมแก่ผู้อื่นในทุกวัน 7. หลังสวดมนต์ทุกครั้ง ต้องนั่งสมาธิภาวนาด้วย ต้องทำให้ครบ การภาวนานั้นเป็นบุญสูงสุด หากปฏิบัติสมถกรรมฐานและวิปัสสนากรรมฐานได้ยิ่งดี 8. ระลึกถึงความตายเสมอ ไม่เกิน100 ปีก็ต้องตายด้วยกันทั้งสิ้น 9. ระลึกถึงอนันตา คือความว่างเปล่า ไม่มีตัวตน วางแล้วว่างจากความยึดมั่นทั้งปวงด้วยปัญญา 10. เมื่อทำบุญแล้วเราต้องแผ่บารมี อุทิศให้สิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่เรากราบไหว้ หรือที่เราไปขอพรด้วย เพื่อเชื่อมบุญให้ท่านได้เมตตาประทานพรให้เรา ถ้าที่บ้านบูชาพระพิฆเนศ พญาครุฑ หรือพญานาคราช เราต้องอุทิศบุญให้ท่านเสมอ ไม่ว่าจะทำบุญ ทำทาน ไหว้พระสวดมนต์ หรือเจริญภาวนา ปฏิบัติกรรมฐาน เมื่อเราขอพรก็จะทำให้เกิดผลสัมฤทธิ์ตามที่หวัง เมื่อเราปฏิบัติครบทั้งหมดบริบูรณ์แล้ว เราก็จะพบแต่สิ่งดีๆ ชีวิตดีขึ้นทันตาเห็น เริ่มจากความทุกข์ค่อยๆหายไป ความสุขใจค่อยๆเกิดขึ้น จากนั้นทั้งทรัพย์สินโชคลาภก็จะตามมา